ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS นะครับตัวนี้ก็เป็น ZenBook ที่ถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับหรือว่าเริ่มต้นในตระกูล ZenBook เลยก็ได้เพราะว่าคนที่ติดตาม ZenBook มาน่าจะรู้ดีนะครับว่าตัว ZenBook เนี่ยมีตั้งแต่ราคา สามหมื่น ยันไปถึงแสนนะครับตัวนี้ก็อยู่ราคา สามหมื่น กว่าบาทนะฮะประสิทธิภาพและการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ตัววัสดุของฝานะครับก็เรียบหรูตามสไตล์ ZenBook อยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้จะเป็นลายถ้ามองดีๆนะครับจะเป็นลาย brushed อลูมิเนียมนะครับปัดเงามาเป็นวงกลมตรงนี้นะครับแล้วก็ขยายวงออกไปเรื่อยๆก็มีโลโก้จากทาง ASUS อยู่ทางด้านหน้าวัสดุตรงนี้นะครับก็เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมอลลอยแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับตัวนี้เนี่ยถามว่ามือเหนียวๆเนี่ยจับไปมีรอยไหมนะครับก็ต้องบอกว่าแทบไม่มีนะครับเพราะว่าเขากัดลายมาโอเคเลยทีเดียวการพกพาเจ้าตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับด้วยน้ำหนักเท่าที่ผมชั่งเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลเท่านั้นก็ถือว่ามันมันก็ไม่ได้เบาจนเกินไปแล้วก็มันไม่ได้หนักเลยนะครับถือมือเดียวก็สบายๆอย่างนี้เลยนะครับส่วนการชาร์จนะครับแน่นอนครับว่าตัวนี้มี ยู เอส บี ที่เป็น Type C แน่นอนครับรองรับการใช้งานแบบ Power Delivery ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็สามารถเอา Power Delivery เสียบได้เลยในการชาร์จการเปิดเครื่องนะครับก็สามารถเปิดมือเดียวได้นะครับตามที่เห็นเลยแล้วก็ถามว่าถ้าเปิดแรงๆอยู่ไหมนะครับเปิดให้ดูนะครับว่าไม่มีการยกตามแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เวลาเปิดเครื่องขึ้นมานะครับตัวฝาเนี่ยก็จะยกตัวเครื่องขึ้นมาด้วยนะครับจะเห็นว่ามีร่องอากาศออกมานะครับแล้วก็ทำให้อากาศ Airflow ได้ดีขึ้นหน้าจอตัวนี้ก็ สิบสี่ นิ้วนะครับ Screen to Body Ratio เนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเห็นรูไมโครโฟนอยู่ สอง อันนะครับแล้วก็กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง ไอ อาร์ นะครับรองรับการใช้งานของ Hello ของ Windows นะครับก็คือเปิดมาสแกนหน้าได้เลยนะครับเท่าที่ผมลองดูเนี่ยสแกนหน้าได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับตัวหน้าจอก็มีความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับแล้วก็ความสว่างจะอยู่ที่ สี่ร้อย nit Refresh Rate ของหน้าจอก็อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ตัว เอส อาร์ จี บี นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยแต่ตัวหน้าจอเนี่ยที่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส อาร์ จี บี เท่าที่ผมดูมันก็แบบ ไม่รู้ผมอาจจะตาไม่ดีก็ได้มั้งในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับก็เริ่มจากปุ่มนี้นะครับตัวหนอนเปลี่ยนภาษาเนี่ยก็ยังเป็นแบบไซส์เต็มนะครับไม่ได้ย่อขนาดแต่อย่างใดตัวนี้น่าจะถูกใจคนไทยกันเพราะว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยจะชอบใช้ปุ่มนี้ในการเปลี่ยนภาษานะครับตัว แอล อี ดี backlit นะครับสาม step เนี่ยสว่างสุดเนี่ยเล่นตอนกลางวันก็ยังออกมาเห็นได้ชัดนะฮะถัดไปนะครับก็เป็นปุ่ม power นะครับตัวนี้เนี่ยซึ่งผมมองว่ามันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้อ่ะผมว่าไปอยู่ข้างๆอะไรก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยคนกด delete เนี่ยอาจจะลั่นไปโดนแน่นอนนะครับอ่ากดปั๊บ sleep แล้วอะไรอย่างนี้ด้านล่างในส่วนของ touchpad นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับถ้าเทียบกับมือผมเนี่ยจะเห็นว่ามันใหญ่มากนะครับตัว driver เนี่ยก็เป็น Windows Precision นะครับแบบปกติ Feeling ของ Touchpad นะครับตัวนี้เนี่ยพอกดไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันงานประกอบมันยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากดไปเนี่ยยังมีเสียงกึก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 อยู่นะครับคือมันแบบมันเหมือนมัน เนี่ยไม่รู้ได้ยินไหมมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวที่ขายในไทยนะครับ ถามว่ามี number pad ไหมก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าตัวที่เข้ามาขายในไทยเนี่ยตรง touchpad เนี่ยมันจะไม่มี number pad เข้ามานะครับ ส่วน feeling เนี่ยการพิมพ์เนี่ยถามว่าผมชอบไหมนะครับ ก็ยังบอกว่ามันมันยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า feeling ของคีย์บอร์ดตัวนี้จะออกแนวสูงสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ คือมันไม่ได้เตี้ยแบบว่ากดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบอย่างนี้ การใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าแทบไม่ได้มีเสียงพัดลมเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานทั่วๆไปอย่างผมลองเล่นนะครับ เข้า YouTube Facebook อะไรพวกนี้มันก็พัดลมไม่ทำงานอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมมาทดสอบให้ full load ดูบ้างนะครับ ว่ามันจะมีเสียงพัดลมออกมาไหมนะครับ เท่าที่ฟังดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไม่มีเลยครับ คือมันมีแบบว่า มันต้องฟังประมาณตรงนี้ครับถึงจะได้ยินสองเสียงพัดลมเลยนะครับ ส่วนลมร้อนเนี่ยที่ออกมาก็จะออกมาทางแนวนี้นะครับ ตัววัสดุของ body นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้แข็งแรงดีนะครับ จับบิดเนี่ยแทบไม่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีมากนะครับ ตามสไตล์ของ ZenBook อยู่แล้ว ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ข้างๆนี้ก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับมาให้ถึง สอง ช่องด้วยกันเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วตามด้วย Micro เอส ดี card นะครับสำหรับสล็อตนี้ แล้วก็เป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า ครับ ซึ่งไอ้ Micro เอส ดี เนี่ยผมว่านะมันมันไม่ควรจะเป็นช่อง Micro อ่ะมันควรจะเป็น เอส ดี card แบบ full size ปกตินะฮะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะคุณจะเป็นตากล้องหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังใช้แบบ เอส ดี card ไซส์ปกติอยู่ ด้านล่างนะครับก็มียางรองกันลื่นทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราเปิดฝาออกมาเนี่ยไอตัวฝาของเขาอ่ะที่มายกเนี่ยก็จะมีอีก สอง ตัวนะครับตามนี้เลยอย่างที่เห็น ส่วนคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Harman Kardon นะครับ ผมฟังเสียงแล้วนะครับ ถามว่าเสียงเป็นยังไงเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กหลาย ๆ ตัวที่เป็นตัวใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเสียงมันดีขนาดไหนไซส์ขนาดไหนก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กไซส์แบบปกติทั่ว ๆ ไปอย่างแน่นอนครับ ในส่วน ซี พี ยู นะครับก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอช เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ส่วน core เนี่ยก็มีทั้งหมด แปด core สิบหก thread ในส่วนของ RAM นะครับก็จะเป็นแบบ Dual Channel นะครับที่ให้มาก็จะเป็น สิบหก กิก bus อยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนกราฟิกนะครับก็เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon เป็นชิป on ซี พี ยู อย่างที่เห็นนะครับ Storage นะครับก็จะเป็นจากทาง Samsung นะครับ ความจุจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ read จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ write จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ Wi-Fi ตัวนี้ที่ให้มานะครับก็เป็น Wi-Fi หก เป็นชิปของ Intel เอ เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ซึ่งเป็นชิปมาตรฐานของ Intel เวลานี้ ในตัวแอปพลิเคชันของ MyASUS นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยตัวนี้ผมว่าฟังก์ชันนี้น่าจะใช้เยอะที่สุดนะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเราชาร์จเต็มตลอด ร้อย เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นผลดีของแบตลิเธียมอยู่แล้วนะครับ แต่ในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับว่าให้ชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ Microsoft Office นะครับตัวนี้ที่ให้มาก็เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เป็น License Home หรือว่า Student Edition นะครับก็มีแถมมาให้ ZenBook ตัวนี้นะครับถามว่าเหมาะกับใครผมบอกว่ามันก็ตอบโจทย์แทบทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าคุณจะเป็นแบบ ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า การออกแบบของเขานะครับตัว ZenBook เนี่ยแน่นอนเพราะว่ามันเรียบหรูดูดีนะครับพกไปที่ไหนเนี่ยมันก็ดูเท่นะครับดูมีระดับอย่างมากนะครับการใช้งานทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Office อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับส่วนถ้าคุณจะเอาไปตัดต่ออะไรได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ตัดต่อได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่ไม่ยาวมากในระดับ Full เอช ดี หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ตัวนี้สามารถทำงานได้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องราคานะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ผมก็ถือว่าไม่แพงนะครับโน้ตบุ๊กที่มันดูดีขนาดนี้แล้วก็งานประกอบที่มันดีอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ย ZenBook ถือว่ามันตอบโจทย์คุ้มค่ากับราคามากๆครับ